Tackle Unbox มาแล้วครับ ในวันนี้ผมอยากจะแนะนำรอก จากค่าย Shimano ที่เพิ่งออกมาในปีนี้ให้พวกเราได้รู้จักกันอีกหนึ่งรุ่นครับ Tackle Unbox ในวันนี้นะครับ ผมเลือกเอารอก Shimano ซีรีส์นี้มาคุยทั้งซีรีส์เลย คือ ตัวที่เป็น Shimano Ultegra ปี 2021 ผมรู้จักรอก Shimano Ultegra นี้จากงาน Fishing Show ออนไลน์ที่ประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้นนะครับ แล้วก็ขนขวายหาตัวจริงที่จะเอามาเล่าเรื่องให้กับพวกเราได้รู้จักกัน ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมอกโกลีนะครับ ส่งซีรีส์ของ Ultegra มาให้เราได้ดูได้ชมกันตรงนี้ เจ้ารอก Shimano Ultegra ตัวนี้นะครับ ซีรีส์นี้ออกมาทั้งหมด 6 ขนาด คือนับตั้งแต่เบอร์พันนะครับ เบอร์ 2,000 เบอร์ 2,500 เบอร์ 3,000 เบอร์ 4,000 และเบอร์ 5,000 แต่เจ้าตัวนี้มันมีความพิเศษอยู่นิดนึง คือมันจะมีเรื่องของ body ที่เป็น body แบบ compact หรือว่ามีรหัสตัว C อยู่ในชื่อรุ่น ถ้าตัวไหนที่มีตัว C อยู่ในชื่อรุ่นคือ body แบบ เล็กลงไป 1 เบอร์ เป็นต้นว่าที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือเบอร์ 1,000 ตัวนี้คือเบอร์ 1,000 และเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นเบอร์ 2,000C นะครับ จะเห็นได้ว่า body ของ 2 ตัวนี้ มีความเท่ากัน นะครับ body ของ 2 ตัวนี้มีความเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเบอร์ 1,000 กับ 2,000C จะมีขนาดของ body ที่เท่ากัน เหมือนกันกับเจ้าตัวนี้ครับ เป็น body ของ 2,500 เมื่อเทียบกับ body ขนาดเบอร์ 3,000C ก็จะมีความเท่ากัน อันนี้เข้าใจนะ ถ้ามีรหัสตัว C คือ body จะเท่ากัน กับตัวที่เล็กกว่าลงไปเบอร์ 1 ในรอก Shimano Ultegra ซีรีส์นี้จะมีเกียร์ให้เราเลือกใช้ 3 ระดับ คือเกียร์แบบเกียร์อัตราทดธรรมดาที่อัตรา 5 กว่าๆนะครับ กระโดดขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์แบบ High Gear หรือว่าเป็นตระกูลที่นามสกุลว่า HG High Gear นะครับ และก็เกียร์สูงสุดที่เรียกว่า XG หรือว่า Extra Gear ตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วในที่มันให้อัตรากรอในเหยื่อปลอมที่ต้องการความเร็วสูงๆก็เลือกใช้เป็น XG ก็แล้วกัน อันนี้มีให้เราได้เลือกใช้ ส่วนตัว spool นะครับที่จะนำมาเก็บสายก็มีให้เลือกใน 2 ความลึกของ spool คือมีความลึก spool แบบธรรมดากับความลึก spool แบบที่เป็น spool ตื้น ในกรณีที่เป็น spool ตื้นนามสกุลจะตกท้ายด้วยตัว S ซึ่งหมายถึง shallow spool หรือ spool ตื้นนะครับ ให้เราเลือกใช้นะโดยหลักการก็คือถ้าเป็นพวกเราจะใช้กับสาย PE เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้พวก spool ลึกครับ มันจุสายเกินไป เราใช้เป็น spool ตื้นก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยทำไมผมถึงหยิบขึ้นมานำเสนอ มันมีเหตุผลนะครับ เหตุผลของมันก็คือว่า Ultegra ตัวนี้เนี่ยเป็นการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีส่วนใหญ่มาจาก Stella ปี 18 Stella แน่นอนมันคือ top สุดของรอก Shimano อยู่แล้ว เทคโนโลยีที่มันผ่านวันเวลามา มันถูกเอามาบีบกระชับลงมาไว้ใน Ultegra ตัวนี้ แล้วมันทำให้ราคาของเจ้ารอกตัวนี้มันอยู่ในระดับที่จับต้องได้ รอกตัวนี้แบงค์พันห้าใบมีเงินทอนทั้งซีรีส์เมื่อเทียบกับ Stella โอ้โห มันลดลงมาเยอะทีเดียว และสิ่งหนึ่งที่สำคัญเมื่อเทียบกับ Ultegra เดิมๆที่เคยมีมา สิ่งแรกที่จับเข้าไปแล้วรู้สึกได้ ก็คือความเบา Ultegra รุ่นนี้นะครับ เลือกใช้วัสดุที่นำมาทำ body คือ CI4 Plus ด้วยความที่มันเป็น CI4 Plus นี่แหละ มันทำให้น้ำหนักของรอกเนี่ยนะครับลดไปราวๆ 15-20 กรัม หมายถึงว่าแล้วแต่ขนาดนะฮะ ขนาดใหญ่ก็ลดลงไปเยอะ ขนาดเล็กก็ลดลงไปน้อย มันลดลงไป 15-20 กรัมทีเดียว อันเนี้ยถ้าคุณได้จับของจริง ผมอยากบอก ก่อนที่คุณจะหมุน ชิมความเบามันก่อน รับรู้ความเบามันก่อน เพราะทันทีที่คุณหมุนรอกตัวนี้ สัมผัสที่คุณจะได้รับ มันคือการทำงานที่ราบรื่น ไหลลื่น ของ การเลือกเอาเทคโนโลยีมาใส่ใน Ultegra นี้ใช้ระบบฟันเฟืองที่เรียกว่า Micro Module รุ่น 2 นะครับ มันให้ ความราบเรียบลื่นเนียน และที่สำคัญ ด้วยการออกแบบดีไซน์นะครับ มันทำให้ body กระชับ ระบบรางชักนี่เป็นแบบระบบที่เป็น X-Chip ซึ่ง มันจะเก็บสายเข้าไปเรียง แบบ ที่ทำให้สายเนี่ยมีปัญหาได้น้อย นะครับ ที่สำคัญที่บอกว่าความราบลื่นเรียบเนียน มันมาจากระบบ Silent นะครับ ที่เรียกว่า Silent Drive ที่แปลว่าขับเคลื่อนโหนี่ ได้จับไปคุณจะเข้าใจถึงสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนออยู่ในตอนนี้ นะครับมากไปกว่านี้เจ้ารอก Shimano Ultegra ตัวนี้ ยัง ให้ ระยะการตีที่ดีที่สุดที่ไกลที่สุดมาด้วยเนื่องจากว่า ตัวนี้ดีไซน์โดยใช้ระบบที่เรียกว่า Long Stroke Spool Long Stroke Spool เนี่ยมันทำให้การคลายตัวของสายเนี่ยออกไปได้อย่างเป็นอิสระและดีมากขึ้นในขณะที่เราเหวี่ยง เขาว่ากันว่านะอันนี้ Shimano ที่ญี่ปุ่นเขาคำนวณนะมันตีไกลกว่า spool เดิมๆราวๆ 4-5% 4-5% นี่ถือว่า เนี่ยแหละนักตกปลาเราอย่างผมพูดทุกครั้งได้อีก5เซน10เซนก็เอาขอให้มันได้ขึ้นมานะครับในเรื่องของระยะเหวี่ยง นะครับ และแน่นอนว่า เจ้ารอก Shimano Ultegra ตัวนี้ นะครับ มันใช้กับน้ำเค็มได้ด้วย มันถึงทำให้ มีความน่าสนใจมากถ้าสมมติว่าเราจะไปเล่นเกมชายฝั่ง C 3000 ตัวเท่ากับเบอร์ 2005 C 3000 ก็ไม่เคอะเขินนะครับ ชายฝั่งได้จะเอาไปตีงานเขื่อนที่แบบจะต้องชูดเหยื่อไปไกลๆก็จะได้มีสายพอใช้ และทั้งหมดเนี่ยแหละครับคือรอก Shimano รุ่น Ultegra ที่ Tackle Unbox อยากเอามาแนะนำให้คุณได้รู้จัก น่าใช้มากๆครับ